บอสอยู่นิ่งๆนะครับ ไป ไป แล้วลูกมาเล่นไม้กี่นะบอส
ไปยังไปยังไปยัง
ไปแล้ว
ไปยังอ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ หัวใจจะวาย ผมมา
กลัวหมาเหรอครับ
ผมกลัวทุกอย่างที่มันอันตรายครับ
บอสรู้ปะว่าหน้าบอสตอนเนี้ยโคตรตลกเลยอะ เห็นปะชีวิตอะไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้
นี่
นี่
แต่ผมว่าคุณเนี่ย
ซีเรียสกับชีวิตบ้างก็ได้นะ
ผมว่าชีวิตเราสองคนเนี่ย สุดจะทนทางจริงๆด้วยนะบอส ถ้ามาปั่นรวมกันแล้วหารสองอะผมว่าน่าจะลงตัวเนาะ
ผมไปดีกว่า
어, 아, 뭔가 두 분이 이 장면을 베스트 장면으로 꽂아, 꼽았는데 왜 이 장면을 좋아하는지 한번 이유를 한번 여쭤봐도 될까요?
ขอถามได้ไหมคะว่าทำไมถึงชอบฉากนี้
เป็นเพราะว่าเอาจริงๆบุ๊กอ่านนิยายมาก่อนใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือภาพในหัวที่จินตนาการไว้อะครับกับตัวซีรีส์อะมันคล้ายกันนะครับ
네, 제가 원작 소설을 이렇게 드라마 촬영하기 전에 읽었었는데요. 제가, 제가 상상했던 그 모습과 이 역할 드라마를 할 때, 촬영할 때 모습이 좀 동일한 부분이 있었어요. 상통한 부분이 있었습니다.